ก็เตรียมจัดส่งสินค้าทางไกลอีกแล้วครับผม เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แม็คนั่มหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทรุ่นติดสวิตช์กุญแจนะครับผม ไดสตาร์ทนะครับ ก็ส่งลูกค้าอำเภอเมืองครับ จังหวัดยะลานะครับ ทางไกลเลยครับผม ตอนนี้ก็ได้ลองเครื่องนะครับ เอ้ยได้เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซล เอ่อ น้ำมันเครื่องแล้วก็ เติมผงกันสนิมเติมน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ สินค้านะครับนี่ครับเป็น ชุด ไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ กุญแจก็ให้มาสองลูกครับ ตัว เครื่องยนต์ก็มีมอกรับรองนะครับ ด้านข้าง แถมมูเล่หน้าสีมาให้ด้วยนะครับมูเล่หน้าสีนะครับ ตอนนี้ก็ได้เชื่อมสายแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายเอ่อตัวนี้เป็นขั้วขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก ตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ โอเค ลองเครื่องกันเลยครับ มาสตาร์ทเลยน้อง
จะหยิบไปไหน
นี่เลย
มันจะหยิบ
เสียงเครื่องเดินเบานะครับเนี่ย เอาโอเคแล้วบัสพอละ
มันจะหยิบไปไหนไอ้บอก
นี่ครับ เสียงเครื่องนิ่มนะครับ เมื่อกี้ก็เสียงเครื่องเดินเบาครับ แมกนัมนะครับ ก็ เดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับนี่ลัง เตรียมส่งลูกค้าทางไกลครับ เอ่ออำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับผม มา โทรมาสั่งนะครับ
ละพันห้า
ทางร้านก็ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับผม ได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปดีๆเข้ามานะครับทางร้านก็จะ ก็จะได้ติดตามได้ทันเวลานะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ